เมื่อเวลาผ่านไป ยอดใหม่เขาก็แทงขึ้นมากลางใบ ลำต้นตรงเลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมสิภพ Channel วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูการตัดก้านบอนสีนะครับ โดยปกติแล้วเราจะตัดก้านบอนสีเนื่องจากใบเขามีเชื้อโรค หรือใบเขาไม่สวยนะครับ ก็จะทำการตัด ก้านใบนั้นทิ้งไป แต่วันนี้ผมจะทำการตัดทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อรอยอดเขาเกิดใหม่ ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ จริงๆเราจะไม่ต้องตัดทั้งหมดก็ได้นะครับ ก็คือนำเขาไปไว้ที่มีแสงเพียงพอ ลำต้นเขาก็จะตั้งตรงเป็นทรง สวยเหมือนเดิมนะครับ บอนสีสองต้นนี้ชื่อว่าบอนสีเพชรพันล้านนะครับ โดยธรรมชาตินะครับ เมื่อใบ เขาเกิดขึ้นมาเขาจะต้อง อ่าปรับตัวเข้าหาแสงอยู่แล้วนะครับ ถ้าแสงน้อยครับ เขาก็จะเอนไปทางที่มีแสงมาก หากแสงไม่เพียงพอไม่ทั่วถึง ก็จะทำให้เกิดลักษณะเนี่ยครับ ก้านเอ็นเอียง เพื่อรับแสง ในการสังเคราะห์แสงของเขานะครับ ก็จะทำให้เกิดปัญหา อ่าฟอร์มเขาจะไม่สวยนะครับ ก็จะ เอียงเอียงมาทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ใครเมื่อดูแล้วก็ไม่สวยสบายตานะครับ วิธีที่ผมจะทำการแก้ปัญหากับนี้ก็คือการตัด กับว่าเป็นการตัดก้านบอนสีทั้งหมดนะครับ ก็จะเหลือแต่ ยอดที่เขาแทงขึ้นมาใหม่นะครับ ตัดไปเลยครับไม่ต้องกลัวนะครับ ยังไงเขาก็จะงอกใบใหม่ขึ้นมาเสมอครับ การตัดก้านทั้งหมด แบบนี้ เพื่อที่จะทำให้หัวของเขาไม่ต้องส่งอาหารไปเลี้ยงหลายใบนะครับ ที่มีก้านยืดยาวดูไม่สวย เขาก็จะโฟกัสเร่งให้เกิดยอดใหม่ได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ จากนั้นทำการตัดเสร็จเรียบร้อยจากนั้นก็นำไปวางไว้ในที่ร่มนะครับ หากใครมีโรงเรือนก็ไว้ในโรงเรือนได้เลยนะครับ แต่ถ้าหาก เพื่อนๆไม่อยากตัดก้านบอนสีของเขาทิ้งแบบนี้ครับ ก็มีวิธีนึงนะครับนำเขาไปไว้ที่มีแสงแดดที่เพียงพอนะครับ ก้านบอนสีของเขา ก็จะกลับมาตั้งตรง และฟอร์มเขาจะดูสวยขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ ผมตัดเพื่อว่า เป็นการ ตัดให้เพื่อนๆดูครับว่ามันสามารถงอกใบใหม่ออกมาสวยกว่าใบเดิมได้แน่นอนครับ ไม่ต้องฉะนั้นครับไม่ต้องกังวลนะครับ ในการตัดก้านบอนสี หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆมือใหม่ไม่มากก็น้อยผมสิภพขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เมื่อเวลาผ่านไป ยอดใหม่เขาก็แทงขึ้นมากลางใบ ลำต้นตรงเลยนะครับ